ที่ฉันอ้วน
เพื่อนๆแล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่โยซื้อมานะไดฟุกุครีมทุเรียนนะเพื่อน ไดฟุกุครีมทุเรียนนะ โอเคเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะน้ำหนักสุทธิ64 กรัมนะข้อแนะนำควรเก็บไว้ในตู้เย็นเท่านั้นนะอุณหภูมิ 2-6 องศานะ เพื่อรสชาติความอร่อยควรรับประทานทันทีนะโอเค ก็ประมาณนี้นะบรรจุภัณฑ์นี้ไม่สามารถเข้าไมโครเวฟได้โอเคประมาณนี้นะมาเริ่มกันเลย โอ้ยตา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 ยแล้วโอ้ย ไอซิ่งมันหล่นเต็มเลยเพื่อนโอ้โหนี่มันดูที่ไหนฉันเนี่ย โอ้โหกิน แนะนำเพื่อนๆใคร คนข้างๆไม่ชอบทุเรียนนะหลีกเลี่ยงนะเพื่อนกินแรงมาก
อยากกินมันเข้าไป
กินหนักมาก
กินให้พุงแตก อยากกินอะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหม
ดูให้มาเลยเพื่อน ลองนะที่เพื่อนครับผมไดฟุกุทุครีมทุเรียน